สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้บุรีรัมย์จัดบุรีรัมย์มาราธอนนะ ฝนตกโปรยปลายลงมานะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมง พอตื่นมาเช้านี้ประกอบกับอากาศเย็นแล้วก็มีความชื้นนะ โอ้นี่หมอกแบบหมอกหนาเลยนะบุรีรัมย์นะครับนะ ในกล้องวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบตอนนี้นี่โอ้โห แบบหมอกเยอะเลยอะนะ ดูดิ ถนนหนทางนี่ฟุ้งไปหมดนะ อืม ท้องฟ้าก็ยังไม่ใสนะ ท้องฟ้านี่เมฆเต็มเลย หมอกเต็มไปหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับนะ วันนี้ บรรยากาศก็ แปลกๆดีครับผมนะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ ฝนตก เช้าๆก็มีหมอกนะ แล้วก็ท้องฟ้านี่ไม่มีแสงแดดอย่างนี้ เห็นแล้วก็ยังกันนึกว่าถึงว่า เอ๊ะนี่มันหน้าหนาวมันน่าเป็นฤดูไหนเนี่ยนะ ฤดูร้อนฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนนะครับนะ แต่บรรยากาศดีนะ ใช้ได้เลยวันนี้นะครับ ถือว่าไม่หนาวมากนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะ ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ชื้นๆเย็นๆชื้นๆนะครับนะ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับ จังหวัดอื่นในเช้าวันนี้เมื่อวานนี้นะครับ เห็นว่าฝนตกหลายพื้นที่เลยนะครับ ยิ่งออกมานอกเมืองยิ่งหมอกฟุ้งเลย รถที่กำลังสวนมานี่โอ้โหเป็นไง เห็นแบบเป็นลางๆนะครับนะ คือถ้ามองในในกล้องวิดีโออาจจะไม่ชัดนะผมว่าแต่ว่าจริงๆหมอกมันเยอะมากนะครับนะ ดูบรรยากาศแบบโอ้บรรยากาศดีนะเช้านี้ ต้นมงต้นไม้ดูสดชื่นมากวันนี้นะครับนะบรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้นะครับ ถ้าจะไปตกปลาบรรยากาศแบบนี้นะโอ้ยจะเป็นอะไรที่แบบปลาไม่น่าจะกินเบ็ดนะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะ คงไม่ได้ไปนะแต่ว่าปลาบ่อไม่แน่นะถ้าปลาบ่อก็ถ้าเจอบรรยากาศแบบนี้คนตกปลาอย่างเราอาจจะสบายนะเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนนะครับนะอากาศมันเย็นสบายนะ หมอกมันเยอะนะครับนะโอเค เพื่อนๆเป็นไงบ้างคอมเมนต์ลงมาได้ครับลาไปแล้วสวัสดีครับ